เรารู้แม้กระทั่งรากของความศรัทธาของเขาว่าเขามีวิธีคิดกับคนที่ไม่ใช่ศาสนาเดียวกันแบบไหน กรณีของนักท่องเที่ยวเอลที่ไปอยู่ที่ปาย ความเดือดร้อนของคนที่ไปร้องเรียนเจ้าของธุรกิจเจ้าของรีสอร์ทบุคลากรทางการแพทย์ที่ไปร้องเรียนกับหน่วยงานภาครัฐและไม่ได้รับการตอบสนองนั้นก็ไม่ใช่มุสลิมด้วยเรากำลังพูดถึงการต่อสู้ด้วยความจริงอย่างน้อยคนได้รู้ความจริงอย่างน้อยคนที่ได้รับความเดือดร้อนก็เหมือนมีกระบอกเสียงในการที่จะออกไปพูดถึงแม้ว่าทางคุณอนุทินก็จะไปปรามแล้วนะก็มีผู้สื่อข่าวก็มีการรายงานว่าไม่เห็นมีเลยการยึดปายนั้นเป็นเรื่องของ fake news เราไปถามใครเนาะถ้าเราจะไปถามเอลคุณคุณมายึดประเทศเราหรือเปล่าเขาก็คงจะตอบนะว่าโอ้ฉันมายึดประเทศคุณถ้าเกิดว่าเราต้องการจะรู้ว่าความเดือดร้อนเกิดขึ้นจริงไหมเราควรจะไปถามคนในพื้นที่กว่าไหมต้องไปถามเจ้าของกิจการที่อาจจะได้รับผลกระทบถ้าเกิดว่านักท่องเที่ยวเหล่านี้ไม่มาเที่ยวหรือจำนวนลดลง stakeholder เนี่ยหมายถึงผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสียกลุ่มที่ไปถามเนี่ยเป็นกลุ่มที่มีส่วนได้ส่วนเสียแต่กลุ่มที่ได้รับความเดือดร้อนจริงๆเนี่ยอันเนี้ยคือคนที่เราจะได้ข้อเท็จจริงในที่สุดแล้วพี่น้องชาวไทยของเราก็จะเห็นความจริงเพราะว่าพฤติกรรมแบบนี้มันไม่ได้อยู่ในเฉพาะที่อำเภอปายแม่ฮ่องสอนเท่านั้นกลุ่มเหล่านี้ไปแล้วก็ไปสร้างศาสนสถานจริงจังมากแล้วก็มีการนำสติกเกอร์ที่เกี่ยวข้องกับทหารเอลไปแปะตามที่ต่างๆถ้าเกิดทางภาครัฐยังไม่เห็นถึงความเดือดร้อนนี้ของภาคประชาชนจะมีการสะสมอยู่ในใจแล้ววันหนึ่งทุกอย่างมันก็จะถูกเปิดเผยขึ้นมาถามว่าทำไมมุสลิมถึงเข้าใจถึงรูปแบบพฤติกรรมของเอลเพราะเราเนี่ยติดตามเรื่องของความจริงที่เอลเนี่ยมายาวนานกันเป็น ยี่สิบถึงสามสิบ ปีแล้วเรารู้แม้กระทั่งรากของความศรัทธาของเขาว่าเขามีวิธีคิดกับคนที่ไม่ใช่ศาสนาเดียวกันแบบไหนการมองคนอื่นเปรียบเทียบเหมือนกับสัตว์การที่หากว่าจะมีพฤติกรรมที่ชั่วร้ายต้องไปทำที่นอกดินแดนตัวเอง